สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนครับผมวันนี้เราอยู่กับหนทางผ่านนะครับแต่เป็น EP พิเศษนะครับผมนั่นก็คือสอนผ่าน tower นั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยถามผมมาตลอดเลยนะครับว่าพี่มีเซตลง tower ไหมนี่นะครับคือเซตลง tower ที่ผมนำไปใช้นะครับผมนั่นก็คือทันจิโร่นะครับผมตัวที่ 1 เลยนะครับเป็น leader นะครับทันจิโร่นะครับใส่ออฟบูไอ 30% นะครับผมตัวที่ 2 เป็นนารัญชานะครับหรือสปริงกี้นะครับผมใส่ออฟไฟนะครับตัวที่3นะครับผมเป็นหมายเลข 17นะครับใส่ออฟระยะ 40% ขอพรนะครับหรือซูเปอร์บูไอนั่นเองนะครับผมตัวที่4นะครับผมเป็นตัวนักประดาน้ำนะครับใส่ออฟลดราคา 100นะครับผมแล้วก็ตัวที่5นะครับเป็นไอจังนะครับผมใส่ออฟ Ultra Magic เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวที่6นะครับผม Speed Wagon ใส่ออฟ Universal นะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วตัวฟาร์มเงินเนี่ยมีเพียงแค่2ตัวก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ที่ผมนำไอจังไปด้วยเนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่ามันสามารถฟาร์มเงินก็ได้ buff ก็ได้นะครับก็เลยพกไปด้วยนะครับผมจริงๆแล้วมีตัวฟาร์มเงินแค่ตัวนักประดาน้ำกับ Speed Wagon ก็เพียงพอแล้วนะครับตัวที่ ว่างอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นไอจังก็ได้หรือจะเป็นคูลเลอร์ก็ได้หรือจะเป็นตัว damage อื่นๆที่เราชื่นชอบก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะลง tower ไปสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าในวันนี้นะครับหรือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะใช้เซตเนี้ยลง tower ไปได้ไกลสักเท่าไหร่กันนะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปอยู่กันใน towermode ชั้นที่ 1 กันเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูก่อนนะครับว่าตัวของผมเนี่ยยังเป็น tower ชั้นที่ 1 อยู่นะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลง tower เนี่ยชั้นที่ 1 แล้วเรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าเราจะได้ทั้งหมดเนี่ยกี่ชั้นนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน tower ชั้นที่ 1 กันแล้วนะครับชั้นนี้หลายๆ คนก็คงบอกว่ามันน่าจะง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นชั้นที่1อะเนาะมันก็คงง่ายอยู่แล้วล่ะนะครับเราก็เปิดคูณ3ไปเลยนะครับเปิด auto skip คืนกลับมาด้วยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเราหาตำแหน่งที่มันรวมก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะเซตตัวฟาร์มเงินก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเซตตัวฟาร์มเงินแล้วกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า tower เนี่ยมันจะ มีหลากหลายนะครับอาจจะเป็น tower ที่เป็นแอร์ล้วนหรือว่าเป็น tower ที่ เป็นตัวพื้นล้วนอะไรแบบนี้มันก็จะมีนะครับ เป็นตัวที่มี element เป็นตัวที่มีวิ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็จะมีประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นการจัดเซตตัวนะครับก็จำเป็นจะต้องเป็นเซตตัวละครที่ค่อนข้างครอบคลุมอยู่ประมาณนึงนะครับผมก็จะวางไอจัง buff ทั้ง2ตัวนารัญชาของเรานะครับเพราะว่า raid นี้เป็น raid แอร์ล้วนนะครับผมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะก็แค่วางนารัญชาเคลียร์ไปเลยนะครับวางกี่ตัวก็วางไปเลยนะครับเพราะยังไงก็เหลือเฟือนะครับผมสำหรับ raid นี้ง่ายๆเลยผมว่านะครับ อ๋อผมพูด late อีกแล้วขออภัยครับสำหรับ tower ชั้นที่1นะครับก็คงง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็วางนารัญชาของเราอย่างเดียวนะครับไม่มีตัวไหนหลุดรอดมาได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราวางนารัญชาเยอะๆแล้วนะครับ ผมจะวางไปเลยนะครับให้ครบ8ตัวไปเลยแล้วกันนี่นะครับผม ผมก็จะวางให้ครบ8ตัวไปเลยนะครับ เงินที่เหลือเนี่ยเราจะมาอัพเงินต่อหรือเราจะไม่อัพก็ได้นะครับเพราะว่า มันก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับสำหรับนารัญชา4ตัวนะครับผม หลังจากนี้ผมอาจจะ อัพขยายวง buff ดีไหมหรือว่ามันครบแล้วหรือมันคุมแล้วโอเคก็น่าจะคุมแล้วนะครับก็คงไม่ต้องขยายอะไรแล้วล่ะ นะครับผม ก็ขออนุญาตเซตไว้เป็นหมายเลข17สัก1ตัวแล้วกันนะครับอัพ2ขั้นพอนะครับ ให้เคลียร์ตัวที่แบบว่าเข้ามาไวๆแทนนารัญชานะครับผมเพราะเราจะเห็นได้ว่าโคนของหมายเลข17เนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ โอเควิธีการเซตตัวหรือวิธีการวางตำแหน่งต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่จบชั้นที่1เลยแล้วกันนะครับว่ากี่วิไปชั้นที่2กี่วิชั้นที่3กี่วิชั้นที่4กี่วิอะไรอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับหวังว่าคนดูจะเข้าใจนะครับว่าวิธีการเซตตัวเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับโอเคครับผมชั้นที่1ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าจะประมาณ200กว่าวินะผมกดอัดไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นที่2เลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมเราก็อยู่ในชั้นที่2กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในชั้นนี้เราก็จะอธิบายอะไรเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับผมขออธิบายเรื่อง normal extreme แล้วกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับ Tower เนี่ยเป็นโหมดที่ไม่ได้รับของรางวัลจาก ด่านที่เราเล่นนะครับผมไม่ได้รับของรางวัลจากด่านที่เราเล่นนะครับเราได้รับของรางวัลเนี่ยจากการผ่านนะครับผ่านเวฟนะครับขออภัยผ่านชั้นนะครับผม ก็จะต้อง ใช้วิธีเล่น normal นะครับให้ผ่านให้จบไปถึงชั้น100ให้ไวที่สุดนะครับนั่นคือชั้นสุดท้ายในการได้รับรางวัลนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะไม่ได้รับรางวัลนะครับ ก็จะเป็นชั้นทั่วๆไปนั่นเองนะครับ โอเคใน ชั้นที่2นะครับก็จะเจอตัว Element แล้วนะครับผมถ้าเกิดพูดไม่ค่อยเข้าใจอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นการสอนลง tower ของผมครั้งแรกนะครับเนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็ลง tower แบบสักแต่ว่าลงของผมนะเน้นจบไวๆนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับก็เลยคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะครับผม อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการลง tower ของผมนะครับเน้นดูว่า ด่านที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยมันเป็นด่านอะไรถ้าด่านแอร์เซตนารัญชานะครับถ้าดูว่าเยอะเกินไปวิ่งเร็วเกินไปให้เราใช้หมายเลข17ช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นด่านผสมอย่างเช่นมีแอร์และมีตัววิ่งนะครับเราต้องทำการเซตหมายเลข17ก่อนนะครับเพราะด่านที่มีตัววิ่งเนี่ยส่วนมากนะครับจะออกมาที่ราวๆ wave ที่3นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาเนี่ยมากพอสำหรับการเซตตัวหมายเลข17นะครับหลังจากที่เราเซตหมายเลข17ได้แล้วเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้แบบง่ายดายมากๆเลยนะครับถ้าเราเซตได้แล้วนะ ในตอนนี้นะครับผมก็ใช้ตัว damage เพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับเป็นนารัญชานะครับกับทันจิโร่นะครับผมก็เห็นไหมว่าสามารถเคลียร์ได้แบบสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพนารัญชาขึ้นขั้น 10,000นะครับเพื่อให้เคลียร์ได้ไวขึ้นแล้วก็อัพทันจิโร่ขึ้นขั้น 10,000 เช่นกันนะครับผม เพื่อให้ทำการเคลียร์ตัว element ที่ออกมานะครับนารัญชาของเราเนี่ยจะได้ฆ่าได้ง่ายๆไวๆนะครับผม ผมก็จะอัพนารัญชาตีค้างไว้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะอัพนารัญชาแบบขึ้นมาเยอะๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรอัพนารัญชาขึ้นขั้น 22,000นะครับถ้าลงแค่ตัวเดียวนะเพราะว่ามันใช้เวลาในการโจมตีเนี่ยถึง4วิเลยนะครับอัพตัวนี้ขึ้นขั้นตีแอร์ด้วยก็ได้นะครับทันจิโร่อ่ะเท่านี้ก็น่าจะสบายแล้วนะครับ4ตัวคิดซะว่าตีตัวละ1วินะครับ1วิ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 มันก็จะตีวนเป็น loop พอดีนะครับอันนี้คือผมคิดเองนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับผม ก็แต่เท่าที่เห็นนะครับก็จะไม่มี unit ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็โดนตีกดคาบ่อไปแล้วนะครับผม ตัวไหนที่ยังหลุดมาก็ยังโดนอยู่ดีนะครับก็สบายๆครับผมก็ประมาณนี้นะครับวิธีการลงของผม ก็เดี๋ยวรอดูตอนจบ แต่ละอย่างแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเนี่ยในช่วงที่เจอเนี่ยสถานะหรือว่าเจอด่านอื่นๆนะครับที่เป็นตัว unit แบบ ไม่ใช่แอร์หรือว่าตัว element นะครับเดี๋ยวผมจะเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับหรือว่าเจอด่านที่ยากจริงๆก็จะเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าวิธีแก้ไขปัญหาในด่านนั้นๆเนี่ยควรทำยังไงนะครับด้วยเซตนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนจบกันดีกว่านะครับว่าในชั้นที่2เนี่ยเราจะจบไปกี่วินาทีนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันทุกๆตอนจบนะครับของแต่ละชั้นแต่ละชั้นไปเลยนะครับได้ตั้ง150 gem เลยนะครับ246วิเองนะครับที่เล่นไปนะครับถือว่าได้ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับสำหรับการลงหอคอยนะครับผมเราก็จะกด Play Next ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ โอเคตอนนี้เราเจอชั้นที่ยากแล้วนะครับผมนั่นคือด่านของ Big Mom นั่นเองนะครับ เราก็จะทำการเซตนักประดาน้ำไว้ก่อนเลยนะครับ1ตัวต้องบอกก่อนนะครับว่าด่านนี้เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยจะเข้าก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเซตตัวนารัญชาไว้เนี่ยฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ซ้ายกับขวาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองทางไหนแล้วกันนะครับหลังจากที่เราเคลียร์ตัวสุดท้ายเสร็จให้เราขายนารัญชานะครับแล้วก็มาวางอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อทำการเคลียร์นะครับพอเรามีเงินมากพอนะครับให้เราทำการวางตัวฟาร์มเงินนะครับอ๋อไม่ทันแล้วผมลงช้าไปหน่อยนะครับตอนนี้ก็ทำการเซต หมายเลข17ไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เซตนารัญชาเนี่ยไว้ด้านซ้ายอีก1ตัวนะครับหลังจากนั้นเปิดคูณ3ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครมือไวคิดว่าตัวเองเซตทันนะครับสามารถเปิดคูณ3เล่นได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีผ่านด่านโฮเค้กนะครับก็คือถ้าเกิดใครเงินไม่ทันเงินไม่พอก็ให้สลับทำแบบผมได้นะครับตอนนี้นะครับผมก็จะใช้ ตัวด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะครับ ในการเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะกลับมาอัพเงินนะครับโฟกัสที่ตัวหมายเลข17นะครับผมก็ถ้าเราคุมต้นเกมได้ประมาณนี้แล้วนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเซตหมายเลข17เนี่ยดักได้ทั้ง3ฝั่งแล้วนะครับถ้าถึงประมาณนี้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเราเซตหมายเลข17เนี่ยดักได้ทุกฝั่งแล้วนะครับก็จะไม่มีอะไรยากเลยนั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วเราไม่ต้องอัพเงินต่อจากนี้แล้วก็ได้นะครับถ้าเกิดขึ้นหมายเลข17ได้แล้วนะครับผมก็จะน่าจะผ่านแบบ สบายๆแล้วนะครับอันเนี้ยถ้าเกิดใครอยากให้จบไวนะครับผมแนะนำให้เซตหมายเลข17ไว้ตรงนี้เพิ่มอีกนะครับอย่างละ1ตัวนะครับนั่นก็คือทางออกละ1ตัวนั่นเองนะครับผม พอเราเซตหมายเลข17อัพขึ้นไป2ขั้นนะครับผมก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับชั้นที่6นี้นะครับผม เอ๊ะชั้นที่6หรือชั้นที่5นะนั่นแหละนะครับสักชั้นหนึ่งนะครับผมเริ่มเบลอร์และลืมแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็อัพเงินมามากเพียงพอแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะปล่อยแล้วนะครับให้หมายเลข17ของเราเนี่ยทำหน้าที่ในการเคลียร์นะครับถ้าเงินมันเหลือก็อัพเล่นไปนะครับผมไม่มีอะไรทำแล้วนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนจะจบดีกว่านะครับผม260วินะครับ150 gem เช่นเดิมนะครับผมเจอกันอีกทีชั้นที่7เลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ tower ของเราก็อยู่ที่ชั้นที่ 50 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถลงชั้นที่ 51 ได้แล้วนะ ทุกคนอาจจะตกใจสักนิดนึงนะครับเมื่อต้นคลิปเนี่ยเรายังเป็นผู้ชายกันอยู่เลยนะ ตัวละครผู้ชายนะครับ พอท้ายคลิปเรากลายเป็นตัวละครผู้หญิงไปซะแล้วนะครับผมแต่จริงๆไม่ได้มีอะไรนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยตั้งใจจะลง solo tower เนี่ยตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนมีอัปเดตโบลอสเข้ามานะครับ หลังจากมีโบลอสอัปเดตเข้ามาเนี่ยผมก็เลยต้องทำการแทรกคลิปโซโล่โบลอสเข้ามานะครับกับคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ๆนะครับเนื่องจากว่า tower เนี่ยมันเป็นระบบเก่าแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอาสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยแทรกเข้ามาก่อนนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 50 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับการ solo tower นะครับผมใช้เซตนี้นะครับเซตเดียวเซตเดิมนะครับผมโซโล่ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 50 นะครับผมหลังจากชั้นที่ 50 เนี่ยจะเป็น EP ที่ 2 นะครับหลังจากชั้นที่ 50 เนี่ยจะเป็นชั้นที่เริ่มมีธาตุแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นการเลือกลงแต่ละด่านเนี่ยจะมีการแพ้ชนะธาตุกันด้วยนะครับผม โอเคยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ที่ 2สำหรับชั้น 51 ถึง 100 นะครับสำหรับ EP นี้ฝากกดไลค์ถึง 20 ไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ EP นี้เจอกัน EP หน้าครับทุกคนสวัสดีครับ